สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะบิยาค่ะฟราวลาวีกดนอกค่ะ
ดำเนินรายการเนี่ยมาเป็นเวลา ถ้าจะเป็นสถานีนี้ก็น่าจะ
ถ้าอยู่ที่บ้านนี้
อยู่บ้านๆนี่แหละน่าจะสัก3
ค่ะ
ปีขึ้นนะ
2-3 ปีแล้วใช่ใช่
3 ปีขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
3 ปีขึ้นได้แล้วล่ะ
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนรายการของเราอยู่นะคะ
ก็ ใช่ก็พยายามนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทั้งสู้ภัยทุกอย่าง <laughs> สู้ภัยวิกฤตภัยอะไรภัย
ภัยสังคมภัยโลกภัยไข้เจ็บภัยเศรษฐกิจ
ภัยอะไรต่างๆนั่นแหละ อย่าง
<laughs>
คือบางทีเนี่ยไอการที่เราใช้ หัวข้อว่าคุยสไตล์กังฟูเนี่ยคือหมายความว่า
ค่ะ สัพเพเหระ
สัพเพละแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าอะไรที่พูดแล้วเนี่ยมันเป็นสาระเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชม
ค่ะ เป็นเกร็ดความรู้ที่พอจะเอามานำใช้ประยุกต์ใช้ได้
นะครับ มันไม่จับอะไรเป็นตายตัวหรอกบางทีอะไร
ค่ะ
มันเกิดฉุกเฉินมันเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้ สื่อทางข่าวเนี่ย
ค่ะ
มันเร็วแล้วครับ
ค่ะ
บางทีเหตุการณ์เกิดเมื่อ15 นาทีนี้เองครับ อย่างนั้นนะไฟไหม้ครับอย่างง้นอย่างนี้รถชนอะไรอย่างนั้นมันก็เร็ว
ค่ะ ปัจจุบันทันด่วน
แต่ทีนี้ว่ามันอยู่ที่คุณผู้ชมว่าได้ดูหรือเปล่าเท่านั้นเองแต่ถ้ามารายการนี้ปุ๊บเราก็พยายามที่จะนำเสนอเอาในข้อมูลที่
อืม เอารวบรวมมาซะแบบข่าวๆทั้งอาทิตย์กันแล้วกันในรอบสัปดาห์แล้วกันเนาะเอามา
ให้นำ ใช่ใช่ อย่
ค่ะ
างทุกวันนี้นะ
ค่ะ
ไอ้โรค
ก็ยังไม่พ้นวิกฤต
ไอ้โควิด -19 เนี่ย
ค่ะ
นะครับ นับว่าเป็นโชคดีหรือว่าเป็นบุญบารมีของ ประเทศก็ได้นะครับว่า
ค่ะ
เรา อยู่อันดับท้ายๆ20 กว่า 30แล้ว
หลังท้ายตอนแรกช่วงแรกๆนี่แบบอยู่ต้นๆเหมือนกันนะ
อยู่ที่20 กว่า 30ได้แล้วล่ะประมาณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องไอ้การแพร่เชื้อเพราะอะไรเพราะว่า
บ้านเราร้อน
เราตื่นตัวไงแล้วบ้านเราร้อนอย่างหนึ่ง
ค่ะ เมื่อวานนี้มีแตะ40ค่ะคุณอา
เพราะว่าไ
อุณหภูมิ
อ้เชื้อโควิดเนี่ย
เชื้อโรคค่ะ
มันจะชอบ
กระจาย แพร่เชื้อได้ดีในอากาศเย็น
อากาศเย็น
อากาศชื้น
แต่ของเรานี่ ร้อนร้อนตับแตกเลยร้อนตับแตก
<laughs> ตับแรก <laughs> เมื่อวานพื้นที่ไหนนะเฉียดเฉียดใกล้40
ทีนี้อย่างนี้ครับคือ
ก็ส่งมาบอกกันได้
ถ้ากลัวจริงๆนะเรากลัวตัวเองดีกว่า
ค่ะ อืม
กลัวตัวเองที่จะต้องไปปนเปื้อนกับมัน
ค่ะ
นะครับ มันก็หมายความถึงว่า
อย่าพาตัวเองไปอยู่ที่เสี่ยง
เรา นี่ตั้งแต่มีข่าวมาเนี่ยเป็นเดือนแล้วนะ
ค่ะ คุณอาเก็บเนื้อเก็บตัวค่ะ <laughs>
ไม่ไปนี่ก็คือไม่ไปตาม
ที่สาธารณะผู้คนผู้พลุกพล่าน
ห้างตามห้างตามคนเยอะๆตามอะไรอย่างเงี้ยพยายามนั่นแต่ถ้า
ค่ะ ไม่จำเป็นก็ไม่ไป
มันจริงๆก็ออกต่างจังหวัด
ค่ะ
มันได้บรรยากาศได้อากาศข้างนอกอะไรมันยังไม่นั่นแล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็เชื่อว่าภาครัฐเนี่ยก็ดูแลเอาใจใส่นะ
น่าจะมีวิธีจัดการที่ดีสำหรับประชาชนนะเนาะ
ใช่ คือเราอย่าไปเสี่ยงเลยแล้วก็
ค่ะ
เราเดินทางไปไหนเราไปใช้ ใช้ของร่วมกันหรือว่าขึ้นรถ
ค่ะ
ขึ้นลาอะไรลิฟต์บันไดเลื่อนอะไรต่างๆแล้วอย่างบันไดเลื่อนนี่ขึ้นไปนี้นี่จะไม่จับนะจะใช้ข้อเกือบถึงข้อพับข้อศอกเนี่ย
ลิฟต์บันไดเลื่อน อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะเท้าเอา
แต่เอาไว้เท้าเอาไว้เท่านั้นเอง
ค่ะ
อย่างลิฟต์นี่ก็ทำเหมือนกับทำมาเงกอย่างเงี้ยแล้วก็กดอ่ะ ก็พยายามที่จะฝึกนิสัยถึงแม้ว่าโรคโควิดมันจะ หมดไปแล้วนะเราก็ต้องฝึกนิสัยตรงนี้นะ
ค่ะ แต่มันก็เพื่อสุขอนามัยของเราด้วยเนาะ
เราก็ต้องฝึกตรงนี้แต่ว่าไอการล้างมือบ่อยๆเนี่ย
อืม ค่ะ
บางทีเนี่ยโอกาสเนี่ยมันจะไปล้างที่ไหน
ต้องมีสเปรย์แอลกอฮอล์หรือว่าเป็นเจลล้างมือนะคุณอาพกติดตัวไว้ตอนนี้หนูก็มีติดตัวไว้เลย
ใช่ไหม ก็นี่แหละมันถึงทำให้
ค่ะ ตอนนี้ทั้งเจลทั้งแอลกอฮอล์ก็ขาดตลาดแล้วนะคะอาเริ่มแพงแล้วอะ
เรา นั่นเนี่ย
<laughs> ค่ะ
คือถ้ายาบ้ามันขาดตลาดเหมือนอย่างกับเจลก็ดี
ก็ดีสิเนาะ ราคามันจะได้แพงๆจะได้พุ่งๆคนจะได้ไม่ซื้อมาใช้กันเนาะเออ
ก็ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับแล้วก็ไอ้หน้ากากเนี่ยเราก็บอกตรงๆนะของ
ค่ะ
ทาง ต่างประเทศเขาเนี่ยเขาบอกเลยว่า
ค่ะ
คนที่ใส่หน้ากากเนี่ยคือผู้ป่วย
ผู้ที่
ผู้ที่ระวัง
มีโอกาสติดเชื้อ ค่ะ
คือหมายเขาไอเขาจามเขาอะไรเนี่ยถึงแม้จะไม่มีเชื้อแต่ว่าเกิดอาการคันคอและไอแบบธรรมดาที่ไม่ได้เป็นเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ไม่แพร่ไปให้คนอื่น ค่ะ
ใช่ไหมก็คาดเอาไว้
ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่เป็นก็ มันก็ว่า คือปกติ
ค่ะ ก็ล่าสุดเนี่ยค่ะคุณอาหนูไปห้างเนาะไปห้างแล้วทีนี้เหมือนคันจมูกอะค่ะคุณอาแค่คันจมูกแล้วแบบเราจามฮัดชิ่วขึ้นมาฮัดชิ่วแบบอย่างเงี้ยที่คุณอาเคยบอกค่ะ คนมองกันเต็มเลยแล้วก็แบบเดินกระจายออกกันหมดเลย
ก็มีคลิป
เออถือว่าคนตื่นตัวกันเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ที่
อืม
จะจามก็ไม่กล้าจามจะมันคันคอจะไอก็ไม่กล้าไอ
ในคลิปผู้หญิงคนนั้นเขาจามแล้วแบบผมสะบัดอย่างนี้เลยไงแต่แอนเราจามอย่างนี้ไง
กลัวกลัวกลัว
ยิงปัง
แต่ข้อสำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
อยู่กับครอบครัวอยู่กับทางบ้านเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอะไรที่มันทำให้มันสะอาดอะไรทำที่มันให้ปราศจากโรคเนี่ยหรือว่า
ค่ะ กลับมาจากบ้านก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ
มีแอลกอฮอ ล์ก็เช็ดถูไอ้ตามราวบันไดตามอะไรเช็ดไปเถอะครับทำไปเถอะครับเพื่อ
ค่ะ ค่ะ ทำความสะอาดบ้าน
ครอบครัวเพื่อบ้านของเรานะครับอย่าไปคิดว่าเฮ้ย
ค่ะ
เราไประวังแต่ข้างนอกแล้วข้างในเราก็ไม่นั่นมันก็ไม่ได้นะ
เพราะว่าบางทีแบบคนเขาใช้แมสนะคะใช้แมสใช่ไหมแล้วพอกลับมาแมสใช้ซ้ำไม่ได้นะคะเอาแมสกลับมาแล้วถ้าสมมติมันเกิดปนเปื้อนหรือมีละอองขึ้นมาแล้ววางแหมะไว้ที่บ้านเนี่ย
นั่นก็ติดเลยนั่นก็ติดเลย
ใช่ติดเชื้อได้แพร่ได้เหมือนกันก็ต้องแบบทำความสะอาดหรือว่าจะให้ดีก็คือทิ้งไปเลยก็รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า
คื อตอนนี้คือเป็นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ ไอโอกาสจะเสียชีวิตเนี่ยมันคง
มันเริ่มน้อยลงแล้ว
น้อยนะฮะ
ค่ะแต่ว่ามันกระจายไปให้คนอื่น
แต่ว่ามันจะกระจายไปให้คนรอบตัวเนี่ยสิตรงนี้มันหัวใจคือถ้าเราเป็นคนเดียวแล้วคนเดียวแล้วมันไม่แพร่ออกไป
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่เป็นไรไง
ค่ะ
ทีนี้มันแพร่ออกไปแล้วลูกเต้าลูกเมียญาติพี่น้องอะไรโดนด้วยเนี่ย
ล่าสุดนี้เวียดนามนะคุณอาที่มีลูกของเศรษฐีคนหนึ่งที่ตอนแรกเวียดนามเนี่ยเขาจะแบบประกาศว่าแบบ30วันเขาไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเพิ่มแต่ทีนี้ผู้หญิงคนนี้อะคุณอาคือแบบเหมือนไปเที่ยวยุโรปไปเที่ยวปารีสไปงาน
ใช่ไหม อืม
Elle Fashion Week ไปอะไรอย่างนี้มาคือหลายที่แล้วพอกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยรู้สึกไอแต่ไม่คิดว่าตัวเองจะติดโรคนะพอกลับมาเสร็จปุ๊บ ก็มาตรวจเจอว่าตัวเองเนี่ยเป็นโควิดค่ะคุณอาแล้วแบบในประเทศเขาในเวียดนามเนี่ยคือเขารวยนะคะเขาก็ไปเที่ยวไปแบบอะไรมาทั่วเลยคือตอนนี้แบบเวียดนามเขาแบบเฝ้าระวังแล้วแบบไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเลยค่ะอา
ก็มันก็คือว่าอย่างนี้แหละครับก็คือว่า
เอาไปติดคนอื่น่
คนที อาจจะคนมีสตังค์นะเราก็ไม่ได้ว่าเขาอะไรบางทีคนที่มีสตังค์เนี่ยเขาเที่ยวเนี่ยที่ระดับสูงก็ได้เขาไม่ได้มาปะปนกับชาวบ้านธรรมดาอะไรอย่างนี้เขาก็คิดว่าคงไม่เป็นไรยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
คือมันสูงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งมันก็คงจะไม่มีอะไรแต่มันจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ
ค่ะ ได้ข่าวว่าบน flight บินที่เขานั่งกลับมาเนี่ยค่ะคุณอาคือมันเป็น first class นะคะแล้วก็เป็นนักการเมืองชั้นสูงเป็นดาราเป็นเซเลบด้วยค่ะ
โอ้โห ตายเลย ตายเลยตายเลย
ใช่แล้วงานแฟชั่นที่เขาไปดูมาเนี่ยมีรู้สึกจะมีดาราไทยเนี่ยใหม่ดาวิกาก็อยู่ในนั้นด้วยมีแบบพวกเคป๊อปพวกเกาจากเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ใหม่ดาวิกาก็กักตัวดูโรคแล้วเพราะว่าบน flight บินนั้นน่ะคือติดเชื้อพบว่าติดเชื้อนะคะ4
อืม อืม อืม
คนแล้ว
คือจริงๆนะเราก็ว่ากันตามหลักเลยนะครับ
ค่ะ อันตรายจริงๆอ่ะ
ไอ้ ไอ้ไอ้เรื่องโรคตรงนี้เนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่ใจในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลอย่าไปคิดว่าเอ้ยเราไม่ซวยนะ
แต่อย่าไปโทษว่าใครถูกใครผิดหาวิธีป้องกันดีกว่า
ไม่โทษไม่ได้ไงโทษไม่แต่ว่า
ค่ะ
เราถ้าเราป้องกันต่างคนต่างรู้จัก
อืม รับผิดชอบต่อสังคม
รับผิดชอบ ต่อตัวเองด้วยแล้วก็ต่อสังคมด้วยเนี่ยต่างคนต่างต้องรู้แล้ว
ต่อตัวเองด้วย ใช่ ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันไม่เป็นหรอกมันไม่เป็นไรอ่ะ
ค่ะแต่ได้ข่าวว่าผีน้อยแหกด่าน80กว่าคนนี่ก็ใจหายเหมือนกันนะคะอา
อย่าง นั่นน่ะมัน
ทำประเทศเราผวาได้เหมือนกันนะจะไปอยู่ตรงไหนมั่ง
ทีนี้ มาออกมาประกาศว่า หาว่าไปดูถูกเขาว่าเป็นไอ้ผิดอะไร
ค่ะ
มันไม่ใช่
ส่วนน้อย
เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าไปดูถูกหรืออะไรนะครับ
ค่ะ
คุณจะ ไอการไปเป็นโรบินฮูดอย่างไปอเมริกาเป็นโรบินฮูดไปประเทศไหนเข้าเมืองก็ไม่ถูกต้องแต่คุณได้ทำงานอันนั้นมันก็เป็นเรื่องดี
ค่ะ ค่ะ
มันก็ดีกว่าในถ้าอยู่ในประเทศไทยแล้วไป
อดตายอยู่บ้าน
ปล้นไปจี้ไป ไปทำร้ายคนล่ะใช่ไหมไอ้นั่นเขาถือว่าดีแต่ที่เขาว่าเนี่ยเขาไม่ได้ดูถูกคุณในเรื่องที่คุณผิดกฎหมายไอ้ตรงระหว่างประเทศนะแต่เขาพยายามที่จะ
ค่ะ ค่ะ ถ้ามีความเสี่ยงที่จะเอาเชื้อโรคกลับมาแล้วจะมาแพร่ในประเทศเนาะ
ใช่ตรงนี้ ใช่ตรงนี้นะเขา
เขากลัวตรงนี้มากกว่า
กลัวตรงนี้มากกว่าทีนี้ความเข้าใจผิดก็หาว่าเหมือนกับไปนั่นเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วพอกลับมาปุ๊บนี่พอกระจายไปสงสารเนี่ยร้านค้าเนี่ยที่เขา
ที่ต้องปิด
บริการคุณเห็นไหมต้องปิดบางที 3 วัน
บริการ
4 วันแต่ก่ฎหมายเขาคุ้มครองนะหมายความว่าถ้าเขาปิดร้าน3
ใช
วันเนี่ยเราก็ ล็อกตัวคุณได้นะ
ค่ะ
เขาฟ้องเรียกค่าเสียหาย3 วัน 4 วันนี้ได้นะ
แต่ประเด็นคือคนที่รู้ว่าร้านนั้นปิดเพราะว่ามีแบบคนแบบที่เสี่ยงจะติดเชื้อเนี่ยไปก็ไม่มีใครกล้าไปนะคุณอาก็ต้องเว้นแป๊บนึงอ่ะ
เสี่ยงมาไงเพราะ เขาก็ต้องรีบเขาต้องรีบก่อนไงรีบชิง่ตัวก่อนไงชิงในการเปิดแล้วก็คลีนนิ่งของร้านเขาอะไรเขา
ใช ค่ะ ขนาดข่าวบอกเดอะมอลล์บางกับเอ้ยเดอะมอลล์บางแคใช่ไหมคะปิดแบบทำความสะอาดเลยนะคะอา
ทำความสะอาดเลยนะไม่เปิดห้างเลยอย่างเงี้ย
เออปิดทั้งห้างเลยอ่ะรู้สึกแบบ
พอทีนี้แต่ถ้าเปิดห้างคนก็ไม่กล้าไป
มันไม่ใช่ว่าคนเก่งนะที่ทำ ใช่
นี่ไง ก็
ทำให้
หวังนะครับหวังว่า
น่าจะสงสารคนที่ได้รับผลกระทบเนาะ
อย่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับพยายามดูแลแล้วก็นั่นไปอ่ะขออนุญาต
อย่าเห็นแก่ตัว ค่ะ แต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือโฆษณาจาก ทางรายการนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งน่าจะสนใจจากทางรายการสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะก็กลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะเมื่อกี้ยังเพิ่งคุยกับคุณอาอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมว่าเรื่องที่มันน่ากลัวกว่าโควิดก็ยังมีอยู่ค่ะคุณอาแต่ละวันนะคะดูตามข่าวช่วงนี้จะเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆกับข่าวฆ่ากันตายค่ะข่าวสามียิงภรรยาข่าวเชือดคอมันยังมีอยู่เลยนะคะอา
อ่ะ คือไม่รู้สิว่าจะพยายามกบข่าวโควิดหรือเปล่าไม่รู้
ทำไมไม่รักกันในช่วงแบบเลวร้าย <laughs> สู้ไม่ได้อาจจะสู้ได้ก็ได้
แต่ส่วนมากแล้วที่มีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
มันมีสาเหตุ แค่สองอย่าง
ค่ะ หนึ่งนอกใจ
ไม่ใช่
หืม ค่ะ
สุรา กับยาเสพติดสองอย่างนี่เห็นไหมไม่เมาแล้วก็มายิงตาแล้วก็เมายาคลั่งยาแล้วก็ฆ่าแม่ฆ่าใครต่อใครอะไรอย่างนี้
โอ้ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ก็ อย่าให้ มันอยู่ในวัฏจักรนั้นเลยนะครับ
เนาะเดี๋ยวนี้การใช้ชีวิตก็ยากพออยู่แล้ว
เราก็ใครมีลูกมีหลานมีอะไรก็นั่น
ค่ะ
ที่อเมริกาไงที่ลอสแอนเจลิส
ค่ะ
ก็ ลาสเวกัสหรือ
ค่ะ
ลาสเวกัสมันรู้สึกนะ
ค่ะ
ตอนนี้เขากักตุนอาหารกันแล้วเพราะว่าไอ้โควิดมันเข้าเขากักตุนอาหารกัน
อืม ค่ะ
น้ำเนิมนี่ แค่15 นาทีนี่
หมดเกลี้ยง
น้ำหมดไอ้เชลเขาเลยหมดสต็อกเขาเลย
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความตื่นตระหนก
นี่ใจยังคิดอยู่เหมือนกันนะว่านี่ถ้าเหตุการณ์มันร้ายแรงนี่จะต้องซื้อข้าวสารตุนสัก5 ถุง
<laughs> พอเหรอคะอา
ห้าถุงนี่ก็อยู่ได้สัก 2-3 เดือนนะ
อืม
5 ถุงแล้วก็
บ้านเราคงไม่เลวร้ายขนาดนั้นมั้งคะ
ไข่เคยอะไรเตรียมเอาไว้ของ
ค่ะ
อะไรมันพูดถึงอ่ะมันก็ต้องเตรียม
ค่ะ
ของทุกอย่างอะถ้ามันเหตุการณ์
ฝึกฝึกอยู่ในห้องใช่ไหมฝึกอยู่ในห้องนาน
ไออาไม่ต้องฝึกหรอกเพราะอา
ๆปกติไม่ลงอยู่แล้ว
ไม่ อาผ่านใน 4-5 ปีมาแล้วกับ
อ๋อ <laughs> ก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมคะ
การอ ยู่สถานที่กักกันมาแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้อยู่คอนโดสัก5 วัน 5 คืนนี่โอ้ยสบายเลยหวานหมูเลย
โอ้โห
ก็ฝากเอาไว้นะครับฝากเอาไว้นะครับ
นี่ฝึกเป็นเดือน ค่ะ
ก็พยายามดูแลรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ต้องระแวดระวังอย่าประมาทกับตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่าหลายๆคนนะครับชอบคิดนะว่า
ทุกคนคงไม่ซวยขนาดนั้นหรอก
เราคงไม่ซวยขนาดนั้นนะมันคิดงี้เห็นไหม
ค่ะ
บางทีเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยบางทีบ้าน
ต้องมองแง่ร้ายไว้ก่อนอะ
บางข่าวเห็นไหมอยู่บ้านนอนอยู่กับบ้านหรือว่าทำการค้าขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวอะไรอยู่กับบ้าน
ค่ะ
รถยนต์แม่งวิ่งเข้าไปในเสยเข้าไปในร้านก็มี
อ
ใช่ไหมล่ะ
ืม
มันจะไปแน่เมื่อไหร่เพราะฉะนั้น
ล่าสุดนี่หนูดูข่าวเมื่อคืนเลยค่ะอาสดๆร้อนๆตอนนี้ยังจับผู้ร้ายไม่ได้ด้วยนะราม53แยก 3นะคะ
อืม อืม
มีผู้ชายเขาเมายาค่ะคุณอา
นั่นเนี่ย
เดินไปหาคุณป้าคนหนึ่งเขากำลังเก็บร้านอยู่อะแล้วเหมือนแบบหันหลังอะค่ะแล้วผู้ชายคนนี้เดินมาแล้วก็เรียกป้าป้าเฉยๆชกเปี้ยงเข้าหน้าไปสองทีอะจมูกแตกเย็บไปสามเข็มตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลค่ะแขนหักด้วยเพราะล้ม
ไม่รู้
แล้วผู้ชายก็วิ่งหนีไปเลย
ไม่รู้ยายป้าเขาไปเสริมจมูกมา
ยังจับไม่ได้เลยนี่คือมันเป็นภัยสังคมอะอันตรายขนาดอยู่บ้านแท้
ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับช่วงนี้นะครับ โทรศัพท์เยอะขึ้น
ๆค่ะ
เพราะได้อยู่บ้านแล้วก็ได้นั้น
<laughs> มีเวลาดูเรามากขึ้น
แต่ว่าก็เป็นธรรมดาครับ
ค่ะ
พอโทรเข้ามาหาผมปุ๊บนี่ปัญหาก็คือเรื่องสุขภาพสุขเพศ
ค่ะ
แล้วเยอะๆนะ ทีนี้เริ่มรู้ตัวแล้วไงเพราะออกไปเที่ยวไม่ได้ไง
ค่ะ
เปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นไม่ได้
<laughs>
พอ
รู้ซึ้งถึงความเป็นจริง
ความเป็นจริงเกิดขึ้นปุ๊บ
ปรากฏค่ะ
เอ๊ะทำไมมัน สมรรถภาพมันไม่ดีเหมือนอยู่ข้างนอกหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ทำไมการตอบรับเขาไม่เหมือนข้างนอกเลยไม่ดุเด็ดเผ็ดมันหรือว่าแบบค่ะ
มัน อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้อย่างคำตอบมาก็คือว่าจริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาตินะไอ้ความ คุ้นเคย
ค่ะ
ความคุ้นเคยกับความเป็นของตายเนี่ย
ค่ะ
มันมีส่วนทำให้ลดปริมาตรของไอ้ความเล้าใจความตื่นเต้นอะไรลงได้
ความตื่นเต้น ค่ะ ค่ะ
ทีนี้บอกวิธีแก้
ค่ะ
เขาจะแก้ยังไง ก็มันไอ้แก้เนี่ยมันก็ต้องแก้อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่หมายความว่าเราก็ต้องหันกลับมาดูว่า
มันจริงไหม
สุขภาพของเราเนี่ยสุขภาพของเราก่อนว่าเฮ้ยมันยังมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
พอมันไม่เหมือนเมื่อก่อนปุ๊บเนี่ยก็ต้องรู้จักเสริมรู้จักเติม
ค่ะ
ไอ้เสริมเติมไม่ว่าทีนี้ว่าจะทุกอย่างเนี่ยจะคิดให้ได้ดั่งใจตัวเอง
จะให้มันได้ดังใจค่ะ
คล้ายๆกับว่า เอ๊ะถ้าสมมติออกไปเจอคนข้างนอก
ค่ะ
แล้วแหมมันปึ้งปังบึงบังจึงจังอะไรได้
ปึ๊บปั๊บ จุดติดเหมือนไฟเตาแก๊สค่ะ
แต่พอมาอยู่กับบ้านแล้วทำไม
กว่าจะบิ้วขึ้นั
ม นไม่เล้าใจมันไม่อะไรต่างๆเลยใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้เวลาคุ้นเคยกับมันสักนิดหนึ่งเพราะเราไม่คุ้นเคยไงเพราะว่า
ความจริงไปกินนอกบ้านมาบ่อยๆนี่พอกลับมาในบ้านในบ้านน่าจะเป็นเปลี่ยนกลิ่นนะคะอา
ไม่
น่าจะรู้สึกว่าเอ้ยมันต่าง
มันไม่ โอ้มันคุ้นมาเป็นสิบมันเป็นสิบสิบปีแล้วมันจะนั่นได้ยังไงใช่ไหมแต่ทีนี้ก็มันก็หมายความถึงว่า
ค่ะ
ถ้า เรารู้จักที่จะปรับสภาพตัวเองแล้วก็
ค่ะ
คิดถึงสภาพหลักเป็นจริงนะ
ยอมรับในสภาพของตัวเองในความเป็นจริง
โรคภัยมั่งเศรษฐกิจมั่งอะไรต่างๆแล้วตอนนี้ก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่าเศรษฐกิจเนี่ย
อ่า ค่ะ แย่มาก
ไอ้การที่การทำงานเนี่ยงานก็สั่นคลอนนะ
ค่ะ
ว่าไม่รู้เขาจะปลดออกเมื่อไหร่ นะ
ค่ะ
ไอ้การเป็นเจ้าของกิจการก็เหมือนกัน ลูกค้าก็น้อยลง
ค่ะ
ไอ้การเงินที่ได้เนี่ยต่อเดือนเนี่ยรายรับเนี่ยเคยได้เท่านี้เนี่ยแล้วมันลดลงไปอาจจะ 10% หรือ
รายรับ ค่ะ
15% อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะ
ก็ส่งผลกระทบนะ ค่ะ
มันสำคัญนี่
ค่ะ
ใช่ไหมพอมันสำคัญปุ๊บเนี่ย
เกิดล้านหนึ่ง10%ก็แสนหนึ่งแล้วอะ
ทำอย่างไรถึงจะให้ปริมาตรมันกลับเท่าเดิมก็ต้องหาวิธีหา
แผนการตลาดใหม่
แผนการใหม่ขึ้นมา
แต่ว่าขอแบบอย่าไปแบบปลดพนักงานลดพนักงานหรือว่าไปลดเงินเดือนพนักงานเลยเนาะ
มันก็
เห็นแบบตอนนี้ในข่าวก็ค่ะเยอะมากเล่ย
ไม ถ้ามันจำเป็นมันก็ต้องทำอ่ะ
เพื่อความอยู่รอดขององค์กรเนี้ยเหรอคะ
ความอยู่รอดเนี่ยมันถ้าไม่ปลดพนักงานแล้วตัวเจ้าของอยู่ไม่ได้แล้วพนักงานจะอยู่ได้ยังไงอ่ะมันก็ต้องนั่นไปแต่ว่ามันหมายความว่า
บางทีก็แบบมีปลดผู้บริหารระดับสูงที่เงินเดือนเยอะๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะเพื่อลดอืม
ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันอะไรกันอย่างเงี้ยนะในนั้นก็วันนี้ยังไงก็ต้องขอบอกแล้วครับว่าด้วยความเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราเอารายการนี้มาคุยกันเรื่องโรคภัยเรื่องเศรษฐกิจเรื่องไอ้ความเป็นอยู่เรื่องอะไรต่างๆอะไร
ค่ะ ที่มันส่งผลกระทบต่อครอบครัวทั้งนั้นเลยนะตอนเนี้ย
เราไม่ได้นอกเรื่องนะครับ
ค่ะ
แต่ก็พยายามที่จะว่าทำอย่างไร
ค่ะ
มิบังควรมิอาจที่จะเตือนคุณผู้ชมนะครับเพียงแต่ว่าเราคุยกัน
ค่ะ
เพื่ออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเป็นการสะกิดสะเกาแล้วก็ทำให้รู้ว่า เอาละโอเคมัน
มีปัญหาแบบนี้กันทุกครอบครัว่เนาะเผื่อจะได้ไม่ต้องแบบทุกข์ท้อใจกับเรื่องนี้นะทุกคนก็ร่วมเผชิญปัญหาด้วยกันทั้งนั้น
ใช ใช่ใช่ แต่ที่แน่ๆแล้ว
ค่ะ
บอกเลยว่าใน
เรื่องสมรรถภาพของคุณผู้ชาย
เรื่องสมรรถภาพใช่
ใช่ใครที่อยู่บ้านนะคะอยากจะมีกิจกรรมแล้วรู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมตัวเองไม่แบบขยันขันแข็งเหมือนเมื่อก่อนเลยอะไรอย่างนี้
คือให้รู้ สึกของตัวเองว่า
ค่ะ
เมื่อสมรรถภาพทางเพศของตัวเองเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยแข็งไม่ค่อยแรงไม่ค่อยแกร่งขึ้นมาแล้วเนี่ย
ยอมรับความจริง ค่ะ
จำเป็นจะต้องบำรุงนะครับอย่างทุกวันนี้
ต้องมีตัวช่วย
ถ้าเราอ่อนแอเนี่ยเราไม่แข็งแรงเราไม่มีแรงอะไรเราต้องกินวิตามินเสริมกินยาเสริมกินยาโปอะไรต่างๆอะไรขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือถูกวิธีนะครับเพราะว่ามันจะช่วยได้
ถ้าไม่แข็งแรงก็ไปหาหมอถ้าสมรรถภาพ
แต่ทีนี้ถ้า สุขเพ
ไม่แข็งแรง
ศที่ไม่แข็งแรงแล้ว
ค่ะ
ขอแนะนำเลยนะครับขอแนะนำด้วยความจริงใจเลยว่า
ค่ะ
Double Max Plus ที่ น้องมิยาถืออยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นสมุนไพรทั้งหมดนะครับ ที่ผ่านการรับรองจากอย.และกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับเราถึงกล้าจะมายืนยันนะครับแล้ว
ค่ะ มีฮาลาลด้วย
สรรพคุณของมันนะครับ
ค่ะ
มันจะช่วยในการที่จะฟื้นฟูแล้วก็เสริมสร้างแล้วก็ทำให้ไอ้สมรรถภาพของเรื่องไอ้ทางเพศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันตื่นตัว
ค่ะ
มันแข็งตัว
ค่ะ
มันมีความรู้สึกมันมีความต้องการอะไรขึ้นมาอย่างเช่นนี้ว่าบางคนเนี่ยพออารมณ์มันไม่มีปุ๊บความตื่นตัวความแข็งตัวไม่มีปุ๊บเนี่ยมันก็ทำกิจกรรมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ Double Max Plus นี่ถ้าเสริมลงไปแล้วรับรองว่ากลับมาเป็น
จุดประกาย
แน่นอนเลยนะครับ
<laughs> ตัวจุด spark เลยค่ะ
ช่วงนี้นะครับใครที่อ่อนแอแล้วผมแนะนำเลยครับ Double Max Plus ตัวนี้ครับ
ค่ะช่วงนี้มีโปรโมชั่น
จะช่วยท่านได้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะพิเศษเฉพาะแฟนรายการของเรานะคะ1กระปุกแบบนี้นะคะมี60แคปซูลค่ะแถมมากับ1แพ็คฉบับพกพาแบบนี้นะคะใน1แพ็คจะมี4แคปซูลค่ะยังไม่หมดค่ะยังมีตัวนี้ค่ะเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพ DBMP นะให้ไป2ซองใน1กล่องนี้มี2ซองนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมยังจะมีนี่เลยเป็นกางเกงชั้นในชาย DBMP เนื้อผ้าดีใส่สบายค่ะเป็นของแถมครบรอบ9ปีของ DBMP ค่ะคุณอา
ไอ้
ให้หมดนี่เลย
เนื้อแท้จริงๆเลยเนี่ยหัวใจสำคัญหัวใจหลักก็คือดับเบิลแม็กพัทกระปุกนี้
กระปุกนี้เอง ค่ะ
ไอ้ของแถมทั้งหมดนั่นมันเป็นเพียงแต่ความ
สมนาคุณ
สมนาคุณกับครบรอบ
ครบรอบ 9ปี
9 ปีในการอุปการะคุณของคุณผู้ชมเท่านั้นเองนะครับ
อยู่มานานถึง 9 ปีกันเลยทีเดียว ค่ะ
หัวใจมันอยู่ที่ดับเบิลแม็กนะครับ
เซ็ตสุดคุ้มนี้
เซตสุดคุ้มนี้นะครับ
ค่ะ
2,200 บาทเท่านั้นเอง
2,200 บาทเท่านั้นเอง
เรียกง่ายๆเลยนะครับว่าไอ้ประเภทไอ้กากาอะไรทั้งหลายนะครับชิดซ้ายไปเลย
ค่ะ สนใจก็
ชิดซ้ายไปเลยไม่ต้องไปใส่ใจเลย
ติดต่อสอบถามคุณอาได้โดยตรง
นะครับถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับอยู่ที่หน้าจอนี้โทรติดต่อผมได้ตลอดเวลาครับตลอดเวลาเลย
ทิ้งไว้ให้แล้ว ค่ะ แล้วก็ กาแฟ DBMP ค่ะให้การดื่มกาแฟของคุณพิเศษกว่าการดื่มทุกครั้งที่ผ่านมา
คือกาแฟที่ไหนก็คือกาแฟ
ค่ะ
ยี่ห้อไหนก็คือกาแฟทั้งนั้นเพียงแต่ว่ากาแฟดับเบิลแม็กพลัสตัวนี้มันเป็นกาแฟที่เหนือกว่ากาแฟธรรมดาทั่วไปเพราะ
ค่ะ อันนี้พิเศษกว่า ค่ะ
เรามีส่วนผสมสมุนไพร
ค่ะ
สูตรเดียวกับ Double Max Plus ที่เป็นแคปซูลนั่นเลยครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ถ้าได้คู่นี้
มันเหนือกว่าแน่ได้ทั้งสุขภาพด้วยสุขเพศด้วยนะครับได้สองต่อ
ค่ะ เข้าไปโฟกัส
ถ้ากาแฟธรรมดาได้แค่สุขภาพอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะแค่คาเฟอีนเฉยๆ
ใช่ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ ค่ะ1กล่องแบบนี้นะคะมี10ซองค่ะราคา550บาทแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะสั่ง3กล่องในราคา1,550บาท
เราจะแถมให้อีกหนึ่งกล่อง
คุณอาให้ฟรีๆเลยอีก1กล่องเป็นได้4กล่องแต่จ่ายเพียง1,550บาทเท่านั้นเอง
ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี่เลยครับ
ได้แล้วติดต่อสอบถามได้
ก็ติดต่อสอบถามหรือว่าท่านเป็นอะไร
ค่ะ
สุขเพศมันหย่อนมันยานมันไม่เป็นยังไง้
อาการเป็นแบบนี มันเกิดจากอะไร
โทรติดต่อผมได้ครับเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
โทรติดต่อผมได้เลยปรึกษาผมได้เลยนะครับ
ค่ะเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วแล้วก็
สำหรับ วันนี้
ค่ะช่วงสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะสำหรับทุกๆการติดตามเลยที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
นอนหลับแล้วก็ฝันดีนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ